สิ่งที่คุณต้องรู้ที่สุดในการกำหนดสเกลนะครับเพื่อนๆว่าโปรแกรม AutoCAD นะครับได้สร้างโปรแกรมไว้ที่หน่วยมิลลิเมตรนะครับจะมีข้อพิสูจน์ว่าโปรแกรมนี้ใช้หน่วยมิลลิเมตรได้อย่างไรนะครับก็จะมีในคลิปวิดีโอนะครับและก็มีการเปรียบเทียบนะครับระหว่างหน่วยหนึ่งต่อเมตรและหนึ่งหน่วยต่อหนึ่งมิลเป็นอย่างไรเชิญชมได้ในคลิปวิดีโอได้เลยครับ เนื่องจากโปรแกรม AutoCAD นะครับเพื่อนๆได้ทำการกำหนดหน่วยของแบบไว้ในการพลอตนะครับเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆสามารถทราบได้โดยนะครับเข้าคำสั่งพลอตนะครับโดยกดปุ่ม Ctrl ค้างและกด P ครับเราไปดูตรงส่วนนี้นะครับก็คือส่วนของ plot scale และไปตรงช่องของ scale นะครับไปดู custom นะครับก็คือตัวของเลข หนึ่งพัน นี่นะครับก็คือหนึ่งจะมีหน่วยของ mm ซึ่งก็คือหน่วยของมิลลิเมตรและ inch ก็คือหน่วยของนิ้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเราถ้าเราจะกำหนดค่าของมิลเราก็ตั้งค่าตรงนี้ตรงๆเป็นหนึ่งมิลต่อร้อย หนึ่งมิลต่อห้าสิบหรือหนึ่งมิลต่อเจ็ดสิบห้าก็แล้วแต่สเกลนะครับในกรณีถ้าแบบเป็นหน่วยมิลลิเมตรแต่ถ้าแบบเป็นหน่วยเมตรนะครับเนื่องจากโปรแกรม AutoCAD ได้ตั้งค่าไว้เป็นมิลเราจะต้องทำการแปลงตัวเลขด้านบนเนี้ยให้กลายเป็นเมตรก็คือ หนึ่งพัน มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นจะต้องใส่เลขด้วย หนึ่งพัน และช่องของ unit นะครับก็จะตามด้วยสเกลนั้นๆเช่นสเกลหนึ่งต่อห้าสิบก็ใส่ห้าสิบสำหรับหน่วยเมตรหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าก็ใส่เจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นนะครับเราลองเปรียบเทียบดูนะครับผมจะเขียนเส้นหนึ่งนะครับที่กำหนดหนึ่งหน่วยต่อหนึ่งมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นผมจะเขียนเส้นที่มีความยาวหนึ่งเมตรนะครับก็คือ หนึ่งพัน มิลนะครับโดยใช้คำสั่ง line นะครับพิมพ์ L space bar ครั้งหนึ่งซ้ายณจุดข้างล่างนี้นะครับแล้วพิมพ์ หนึ่งพัน กด enter ครั้งหนึ่งครับ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้เส้นที่มีความยาว หนึ่งพัน นะครับลองซูมดูนะครับพิมพ์ Z space bar ครั้งหนึ่งพิมพ์ A space bar เราก็จะเห็นเส้นทั้งหมดนะครับโดยคลิกไฮไลท์ที่เส้นและเช็คโดยใช้คำสั่ง list นะครับพิมพ์ li space bar เพื่อนๆไปดูตรงส่วนของ length นะครับจะเท่ากับ หนึ่งพัน ก็แปลว่า หนึ่งพัน มิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่ง เมตรนะครับเรามาดูการกำหนดหน่วยหนึ่ง unit หนึ่ง หน่วยเท่ากับ หนึ่ง เมตรนะครับพิมพ์ L space bar คลิกซ้ายณจุดตรงนี้นะครับแล้วดึงขึ้นไปตรงๆแล้วพิมพ์หนึ่งเลยครับแล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆดูความแตกต่างระหว่างหน่วยเมตรที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะใช้คำสั่ง list โดยการไฮไลท์ที่เส้นนี้นะครับพิมพ์ li space bar length ของแบบเส้นนี้เท่ากับหนึ่งเพราะเรากำหนดหนึ่งหน่วยเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆกับเส้นนี้หนึ่งหน่วยเท่ากับหนึ่งมิลซึ่งมีความแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพลอตตรงๆได้ในแบบในโปรแกรม AutoCAD ที่เขากำหนดหน่วยไว้เป็นมิลลิเมตรเราจะต้องทำให้เป็นมิลลิเมตรเสียก่อนนะครับ